ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเจมส์เลสซิ่งกันดีกว่าทุกคนว่ามันจะรั่นขนาดไหนนะครับทุกคน ไงทีเดียวติดเลยทุกคนก็คืออันนี้เป็น57ชักเดิมนะครับผม โอเคผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tiwyamyen นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนเราก็มานอกสถานที่นะผมวันนี้เรามากับเจ้า125หัวเธอของเราเองนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ เราได้ ทำลูก57เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็คือคันนี้จะเป็น57แบบ จะเป็นแนวดันโลนะทุกคนเป็นสเต็ปแบบดันโลนะฮะก็ตัวนี้จะเป็นแคมดันโลนะผมแล้วก็จะเป็นคาบูเอ็นโปแล้วก็ท่อเจมนะผม พูดถึงท่อนะทุกคนก็เราได้สปอนเซอร์มานะผมจากเจมเลสซิ่งนะครับทุกคนนี่เลย เป็นท่อเจมนะครับผมก็เราได้ทักไปขอพี่เขานะผมก็เขาบอกโอเคเอาที่อยู่มาเลยน้องนี่เป็นไงทุกคนแบบ โคตรใจดีอะทุกคนเจมเลสซิ่งนะผมก็เข้าไปอุดหนุนกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกล่องที่พี่เจมเขาแพ็คมาทุกคนนี่ เป็นไง ส่วนท่อนะทุกคนท่อเราก็จะเป็นท่อ28ไร่32นะผมก็เป็นสเต็ปดันโลนะก็คือมันจะเหมือนมันจะใหญ่กว่าเบอร์ลูกมันนิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกล้องหลังให้ดูนะครับต้องบอกเลยทุกคนว่าเจมส์เลสซิ่งนี่แบบโอ้โหโคตรใจดีทุกคนก็คือเราทักไปถามนะผมก็คือแบบเราอยากมีสปอนเซอร์แบบสนับสนุนเจ้า125เรานั้นทุกคนเนื่องจากเราจะทำเป็น57ดันโลใช่ไหมทุกคนก็คือเหมือนงบ มันจำกัดนะครับทุกคนก็เลยลองทักไปขอเขาดูนะผมก็สรุปเจมส์เลสซิ่งตอบมาผมได้เลย ก็ เขาให้เป็นผ่าตะแกรงมานะทุกคนเป็นตะแกรงนะผม มันมองไม่เห็นนะทุกคน เห็นไหมเป็นลางๆตะแกรงนะ เห็นปะ เป็นท่อผ่าตะแกรงนะทุกคนก็ เสียงนี้ก็แบบ ก็ค่อนข้างลั่นนิดนึงนะทุกคนมันจะลั่นกว่าท่อ มันจะลั่นกว่าตะแกรงทั่วไปนิดนึงอ่ะทุกคนมันเหมือนจะเป็น แบบว่ามันจะมีแป๊บกับตะแกรงมั้งทุกคนไม่แน่ใจนะทุกคน ก็น่าจะประมาณนั้นเพราะว่ามันค่อนข้างจะ ดังนิดนึงนะทุกคนแต่ไม่ถึงกับดังเท่าพวกผ่าเปิดนะทุกคนแต่ว่าก็พอรับได้นะครับทุกคน ก็สำหรับ125คันนี้นะทุกคนที่เราทำไปก็ วิ่งดีอยู่นะทุกคนก็เดี๋ยวเอาไว้ค่อยไปวิ่งให้ดูแล้วกันนะทุกคนนี่ เป็นคาบูเอ็นโปตัวเดิมเลยนะครับผมก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรมาปิดนะแบบ ถ้าเราจะวิ่งแบบ วิ่งทริปอะไรอย่างนี้เราต้องหาอะไรมาปิดทุกคนไม่งั้นวิ่งไม่ออกนะก็คือเหมือนลมมันโต้ไอ้คาบูนะผมมันโต้ปากคาบูคือวิ่งไม่ออกทุกคนก็คือน้ำมันมัน จะบางนะครับ ก็ที่เราทำไปก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็เป็นสเต็ป57นะครับผมแล้วก็คาบูนโปรตัวเดิม แล้วก็แคมนะครับผมโอเคแค่นั้นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเจมส์เลสซิ่งกันดีกว่าทุกคนว่ามันจะรั่นขนาดไหนนะทุกคน เดี๋ยวท่อไว้ข้างล่างก่อนนี้ฮะ โอเคทุกคนก็อย่าลืมนะผมไปอุดหนุนกันได้นะผมเจมส์เลสซิ่งนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างคลิปนะครับผมแล้วก็ตรงคอมเมนต์นะทุกคนคือพี่แกโคตรใจดีนะทุกคนไปอุดหนุนกันได้นะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเจมส์กันดีกว่าครับทุกคน เนี่ยทีเดียวติดเลยทุกคนก็คืออันนี้เป็น57ชักเดิมนะครับผม นี่ท่อเจมส์ทุกคน เสียงยังแจ่มอ่ะนี่เราเพิ่งล้างรถทุกคนยังไม่ได้เช็ดเลย โอเคทุกคนก็บิดได้แค่ประมาณนี้ทุกคนเพราะว่าแถวนี้มันเป็นหมู่บ้านนะทุกคนก็คือมันจะมีบ้านคนทางนู้นนะเราก็เสียงดังมากไม่ได้นะทุกคน แล้วก็ได้แค่ประมาณนี้ทุกคนเนี่ย ก็ได้นะทุกคน เสียงแบบว่าโคตรแน่นทุกคนเดี๋ยวเรามาดูรูแบบ อันนี้ผมวัดแล้วทุกคนประมาณ40 มิลนะทุกคนรูอ่ะ อย่างลั่นอ่ะ นี่เดี๋ยวหันไมค์ไปให้ดูทุกคนว่ามันดังขนาดไหนนะผม นี่เอาไมค์ไปจ่อเลยนะ กระพือบอกเลยกระพือ สำหรับนมหนูที่ไล่นะทุกคนเหมือนจะเป็น เบอร์อะไรวะทุกคนไม่แน่ใจนะผมน่าจะเป็น120ขึ้นอ่ะอันนี้เพื่อนผมไล่ให้นะทุกคนเป็น N4 อ่ะไล่นมหนูเดินเบาน่าจะเป็น C2 นะผม อากาศ เฮ้ย อันนี้อากาศจะเป็น C2 นะทุกคนแต่ว่า นมหนูน้ำมันนี่น่าจะ130หรือเท่าไหร่นี้ก็ไม่แน่ใจทุกคนมันแล้วแต่รถนะอันนี้เพื่อนไล่ให้นะทุกคน เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ สำหรับเสียงก็ถือว่าเพราะเลยแหละทุกคน แต่จะแรงไม่แรงมันอยู่ที่รถเรานะทุกคนแต่ว่าท่อนี้ก็มีส่วนมากเลยนะทุกคน ท่อนี่แบบก็คือมันทำให้ท้ายเราเดินนะ ก็ถ้าใครอยากได้นะทุกคนก็ทักไปเลยทุกคนเจมเลสซิ่งนะผมท่อก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันดูนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลองขับให้ดูสักหน่อยนะทุกคน แต่ว่ากล่องเนี้ยดิทุกคน อาจจะเอากล่องกลับไปไว้บ้านแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเอากล่องไปไว้กันก่อนนะฮะเพราะว่าเราถือมือเดียวไม่ได้ทุกคน โคตรดึงอ่ะเป็นไง โคตรดึงอ่ะเดี๋ยวปรับไปเลนส์วายดีกว่าอันนี้เราไม่ได้ใช้ GoPro นะทุกคนเราใช้เป็น iPhone นะครับ เดี๋ยว อุ้ยสติกเกอร์ ไม่ได้เขาสั่งให้สติกเกอร์มาเดี๋ยวหาย มีใบเดียวด้วย โอ้ขาตั้งเลยมาขึ้น โอเคทุกคนเดี๋ยวเอากล่องไว้ก่อนนะ ทุกคนลืมบอกอีกอย่างหนึ่งที่เราส่งรถไปทำเราทำนี้มาด้วยทุกคน อันนี้จะเป็นแข้งนะผมแต่ว่าอันนี้มันล้างรถแล้วยังไม่ได้เช็ดไงคือมันเลยเป็นคราบนะผม ก็เราก็ทำแข้งมาใหม่ด้วยทุกคนแข้งตัวนี้เป็น งานกานะผมก็ดีกว่างานพ่นสเปรย์ทั่วไปนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลอง ขับเล่นกันดีกว่าทุกคน แต่ว่าเสียงลมมันค่อนข้างจะดังนิดนึงนะครับเพราะว่า เราไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกไงทุกคนแต่เราจะไม่ขับเร็วนะผมเพราะว่าเราไม่ได้ใส่หมวกนะ โคตรพุ่งอ่ะทุกคนเดี๋ยวจะแบบ เนี่ยดูนะ เดี๋ยวเราจอดรถให้ดูทุกคนแบบ ท่อแม่งเสียงโคตรดีแล้วก็รถแม่งโคตรพุ่งเลย แต่คาบูเอ็นโปเนี่ยทุกคนมันจะรอรอบนิดนึงนะ มันแบบพับไม่ได้นะถ้าพับมันก็จะดับนะทุกคนมันเป็นคาบูใหญ่นะ อาการท่อก็จะประมาณเนี้ย ก็ประมาณนี้ทุกคนแบบ เดี๋ยวมีโอกาสค่อยวิ่งให้ดูดีกว่าทุกคนก็คือ เราไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกไงเรื่องของเรื่องอ่ะ โอเคคลิปนี้หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ